วันนี้ฉันจะทดลองเปลี่ยนทรงผมทรงใหม่บ้างดีกว่านะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าไว้ใจพวกเราสองคนได้เลย
<laughs> เดี๋ยวก่อน พวกนายสองคนจะเปลี่ยนทรงผมให้กับฉันได้จริงๆเหรอ
ไม่ต้องกลัวนี่เลยกรรไกรระดับพิเศษ
กรรไกรระดับพิเศษ อย่าบอกนะว่านายจะตัดผมฉันตัดไม่ได้นะ
ไม่ได้ตัดแต่เปลี่ยนทรง เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมที่บ้านพี่ฝนถึงเสียงดังโวยวายมาถึงนี่เลย
ระวังนะปุ๊กปิ๊กกรรไกรนะ
ไม่ต้องห่วงเลยฉันเรียนวิชาที่สืบทอดกันมาถึง3รุ่นด้วยกัน
สามรุ่นหมายความว่ายังไงอะ
เป็นวิชาการตัดผมขั้นสูงสุด
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วจะไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไหนลองขับรถไปดูสองคนนั่นหน่อยดีกว่า แล้วโบ้ไปไหนอะ สงสัยจะอยู่ที่นั่นด้วยละมั้ง โบ้ นายไม่อยู่แถวนี้จริงๆด้วยเหรอเนี่ย
โบนั่นนายทำอะไรนะผมของฉันนายจะเปลี่ยนทรงด้วยอย่างนั้นเหรอ
รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน ทุกคน
ปุ๊กปิ๊กระวังให้ดีนะ
ทำอะไรกันอยู
เดี๋ยว่กรรไกรนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ
นี่พี่ฝนเปลี่ยนบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตกลงว่านายจะเปลี่ยนทรงผมให้กับฉันจริงๆได้หรือเปล่า
เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
อ๋อพี่เอกเหรอ
ว่ายังไงพี่ฝน
คือว่าตอนเนี้ยปุ๊กปิ๊กเขาบอกว่าอยากจะทดลองเปลี่ยนทรงผมให้กับพี่ฝนดูบ้างนะ
แล้วปุ๊กปิ๊กตัดผมเป็นแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเขาไปเรียนวิชามาจบมา3 รุ่นแล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยฉันเนี่ยเก่งที่สุดใน3รุ่นเลย
จริงเหรอ
จริงเลยเมื่อคืนฝันมา
<laughs> เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นฉันตัดสินใจแล้ว
ไม่ต้องตัดสินใจเดี๋ยวฉันเปลี่ยนให้ก่อนทรงแรกเลย
ทรงแรกทรงไหนอะ
เดี๋ยวดูก่อนทรงไหนกำลังอยู่ในเทรนด์บ้างเนี่ย
อย่าบอกนะว่านี่ไงเขามีแบบทรงผมมาใหม่จริงด้วย
เป็นไงผมสั้นดีไหม
เดี๋ยวก่อนแล้วผมของฉันหายไปไหนอะ
ไม่ต้องห่วงอันนี้ผมสั้นกว่าอันนี้ผมมัดเปียอันนี้ผมเป็นรัน
จริงด้วยเราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้จริงๆแล้วแถมผมยาวมากกว่าเดิมอีกนะ
เป็นไงฉันเก่งหรือเปล่า
เท่มากเลยเก่งมากเลยปุ๊กปิ๊ก
ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าปุ๊กปิ๊กจะเปลี่ยนทรงผมได้ระดับนี้
เปลี่ยนได้ระดับเทพเลยเพราะฉะนั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
มีอะไรเหรอพี่ฝน
พี่เอกลองเปลี่ยนทรงผมดูบ้างไหมอะ
แบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเป็นเพื่อนกัน
ไม่ต้องห่วงเลยนะฉันสามารถเปลี่ยนให้พี่เอกดูดีกว่าเดิมได้อีกจะบอกให้
โอ้โหอย่างเท่เลยแฮะ
เดี๋ยวก่อนนี่ตัดผมเป็นทรงเกาหลีมาเลยนะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าปุ๊กปิ๊กนี่นายไปเรียนมาอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่าทรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนี่ทรงนี้อย่างเท่เลยล่ะ
คือว่ายาวไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย
ทรงผมยาวก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเหมือนลาพันเซลเลยนะ
แล้วตัดแบบไหนทำไมผมสั้นกลายเป็นผมยาว
<laughs> เหมือนลาพันเซลเลยจริงๆด้วย
ตกลงจะให้พี่เอกเป็นลาพันเซลใช่ไหม
ใช่ น่ารักมากเลยอย่างเท่เลยล่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบไปที่หอคอยก่อนแล้ว
ไม่ต้องไปเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนเปลี่ยนใจแล้ว
ทำไมอ่ะ
เราจะต้องนี่เลยให้เพื่อนของเราเปลี่ยนทรงผมกันบ้างแล้วล่ะ
เรื่องนั้นก็ดีเหมือนกันเอาแล้วทำไมพี่ฝนไม่เปลี่ยนทรงผมล่ะ
ก็เมื่อกี้นะพี่ฝนปล่อยผมออกมาก็เลยยาว
อ๋อพอปล่อยผมออกมาเลยกลับมาเป็นทรงเดิม
<laughs> นี่ไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามเพื่อนเราก่อน
ไมกี้อยู่หรือเปล่า
ไมกี้มาทางนี้แล้วเขาปุ๊กปิ๊กเขาสามารถเปลี่ยนเป็นผมยาวได้นะ
แบบนั้นก็ดีนะครับเดี๋ยวผมไปรอสักครู่
นี่ไงนี่ไงปุ๊กปิ๊กเขาสามารถตัดผมทุกคนให้กลายเป็นผมยาวได้ด้วย
แล้วนั่นพี่เอกไปทำอะไรมาครับนั่นน่ะ
พี่เอกเปลี่ยนทรงผมกับปุ๊กปิ๊กเขาบอกว่าเขาสามารถทำให้ทุกคนนะคะผมยาวมากขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะ
สนใจหรือเปล่าครับเดี๋ยวให้ปุ๊กปิ๊กตัดผมให้มีหลายทรงสวยงามเลยนะครับ
ฉันอยากผมยาวมาตั้งนานแล้วงั้นฉันไปด้วยก็แล้วกันนะคะ
ชวนหัวหน้าไปด้วยดีกว่า
หัวหน้าคะคือว่าวันนี้พวกเราขออนุญาตนะคะ
ไปครับ
ไปอย่างนั้นเหรอคะ
เดี๋ยวตามไปนะครับ
<laughs> หัวหน้าจะเอาพวกเรามาด้วยแฮะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็จะไปชวนใครต่อดี
พี่สาวคนสวยดีไหมอ่ะ
เขาเปลี่ยนทรงผมได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่ก่อนนั่นไงเขามีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าที่กลางถนนได้ไงอ่ะ
ทำไมถึงมาอยู่กลางถนนน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องถามเขาก่อนก็แล้วกัน
แล้วเขาจะเดินหนีเราไปไหนเนี่ย
นี่พวกเธอจะไปไหนกันอย่างนั้นเหรออ๋อนั่นใครกันนะทำไมหน้าตาดีจังเลย
คือว่า ผมจะบอกยังไงดีล่ะครับ
อย่าบอกนะว่านี่พี่เอกอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
ทำไมผมยาวแบบนั้นล่ะ
เขาจะให้ผมเป็นลาพันเซล
ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่เปลี่ยนทรงผมแล้วครับ
ดูท่าทางแล้วพี่สาวของเราน่าจะไม่เปลี่ยนทรงผมนะ
ลองไปถามท่านผอ.ดูดีไหม
จริงด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ฝนจะชวนเพื่อนทุกคนเลยก็แล้วกัน
เหมือนมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง
คือว่าตอนนี้ปุ๊กปิ๊กเขาสามารถทำให้พวกเรามีผมที่ยาวเหมือนกับพี่เอกได้นะคะ
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ย
นี่คือพี่ฝนกับพี่เอกเองค่ะ
เอาเหรอเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้กลายเป็นพ่อหนุ่มผมยาวไปแล้ว
ใช่ตอนนี้พี่เอกกลายเป็นราพันเซลไปแล้วค่ะ
เป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
<laughs> นี่ไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนตามมาทางนี้เร็วเข้า เราจะพาทุกคนไปเปลี่ยนทรงผมกันดีกว่านะ
แบบนี้ดีจังเลยนะครับ
อยากจะบอกว่ามีทรงผมมาใหม่อย่างเยอะเลยค่ะ
เท่าที่เห็นนะมีเป็น10ทรงเลยนะครับ
จริงเหรอจ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันไปด้วยก็แล้วกันฉันอยากผมยาว
ว่าแต่ว่ายังมีเพื่อนเยอะกว่านี้อีกนะพี่ฝนนะ
ใช่มีเพื่อนเยอะกว่านี้เขากำลังวิ่งตามเรามาอยู่น่ะ
แล้วปุ๊กปิ๊กจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
ปุ๊กปิ๊กยังอยู่ที่เดิมใช่หรือเปล่า
ฉันอยู่ที่เดิมนั่นแหละว่าแต่ว่าไปพาใครมาเยอะแยะเลย
นี่ไงเพื่อนๆก็อยากเปลี่ยนทรงผมนะ
เพื่อนที่อยากเปลี่ยนทรงผมงั้นเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญนี่พี่เอกใส่ชุดใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วชุดนี้สามารถเปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้หรือเปล่า
เปลี่ยนได้ปกติเหมือนชุดอื่นๆนั่นแหละพี่ฝน
โอ้โหอย่างเท่เลยแต่ว่าชุดนี้พี่หวันดูท่าทางแล้วน่าจะจำพี่เอกไม่ได้นะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนเดิม
อ๋อใช่เพราะว่าจะเน้นเป็นสีดำซะส่วนใหญ่ชุดเนี้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ตั้งแต่ทรงผมแล้ว
ก็น่าจะไม่ใช่ตั้งแต่ทรงผมนั่นแหละ
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ปุ๊กปิ๊กฉันตามเพื่อนๆมาหมดแล้ว
ไหนๆก็ตามมากันหมดแล้วเอาเก้าอี้มาตั้งกันเองเลยนะฉันตัดแป๊บเดียวเสร็จหมดเลย
จริงเหรอ
ตั้งเรียงหน้ากระดานกันมาได้เลยนะทุกคน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนคะคือว่าปุ๊กปิ๊กเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนทรงผมให้กับทุกคนเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับผมเป็นมือตัดอันดับหนึ่งเลย
นายไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
ฉันไปเรียนที่ร้านตัดผม
จริงเหรอ
ใช่แล้วเขาเปิดตอนเที่ยงคืน
เปิดตอนเที่ยงคืนด้วยเหรอ
ใช่แล้วร้านตัดผมเที่ยงคืน
<laughs> เดี๋ยวก่อนไม่น่าจะดีเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยคนที่สอนฉันตัดผมเนี่ยเขาเก่งมากเลยนะจะบอกให้
จริงเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคราวหน้านายพาฉันไปเรียนบ้างดีกว่านะ
ได้เลยพี่ฝน
จะพาทุกคนไปด้วยไปกับโบแล้วก็พี่เอกด้วยนะ
แต่ว่าตอนนี้แล้วก็ฉันจะทำหน้าที่เป็นช่างตัดผมให้เอง
โอ้โหดูนี่สิเพื่อนของเราเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
นอกจากตัดผมแล้วฉันยังย้อมสีผมให้ได้ด้วยเห็นเปล่า
โอ้โหเปลี่ยนสีผมให้อย่างเท่เดี๋ยวฉันเป็นผู้ช่วยนายเองก็แล้วกันนะ
ได้เลยพี่ฝนช่วยกันมัดผมให้ด้วย
นี่ไงอย่างเท่เลยเปลี่ยนได้ทั้งหลายสีหลายทรงแน่
ว่าแต่ว่าเขาชอบแบบไหนกันบอกมาเลยนะครับ
ผมชอบทรงผมแบบนี้มากที่สุดเลยล่ะครับขอบคุณมากเลย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่ไงอย่างเท่เลยเปลี่ยนได้หลายทรงจริงๆด้วยปุ๊กปิ๊กนายเก่งจังเลยอะ
เรื่องปกติเลยสำหรับคนเก่งอย่างฉันนะ
นี่ไงไมกี้ก็จะเปลี่ยนทรงผมเหมือนกันนี่นา
โอ้ทรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
ไมกี้เปลี่ยนเป็นผมยาวแล้วเหมือนคนละคนเลย
ตอนนี้เหมือนคนละคนกันไปหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่เลย นี่คือคุณลุงผอ.
ว่าแต่ว่าจะให้ผมใช้ผมทรงไหนดีครับ
คุณลุงผอ.อยากจะเปลี่ยนทรงผมเป็นแบบไหนคะ
เป็นผมยาวก็ดีนะ
โอ้โหดูนี่คุณลุงผอ.อย่างเท่เปลี่ยนสีผมเป็นสีฟ้าก็ได้สีน้ำเงินก็ได้สีแดงสีเขียวสีเหลืองก็ได้นะเนี่ย
ทำให้นึกถึงสมัยก่อนตอนเป็นวัยรุ่นเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนทรงผมให้กับเพื่อนทุกคนได้จริงๆแฮะ
แล้วเพื่อนๆผู้หญิงข้างหลังนั่นนะใครจะเป็นคนเปลี่ยนทรงผมให้ล่ะ
จริงด้วยฉันรอพวกเธอนานแล้วนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
พี่ฝนต้องเร่งมือแล้วล่ะ
ใช่ตอนนี้โอ้โหเพื่อนเราหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะ
ตกลงนี่ทุกคนผมยาวกันหมดเลยเหรอ
ใช่ผมยาวกันหมดเลย
แล้วอย่างนี้ก็จะจำกันไม่ได้แล้วสิ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่เพื่อนเราก็จะเปลี่ยนทรงผมนี่ทรงผมมาใหม่
มีต้องหลายทรงลองเปลี่ยนที่สวยๆดูก็ได้พี่ฝน
ฉันอยากผมยาว
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณหัวหน้า
นี่ไงคุณหัวหน้าห้องของเราสวยจังเลย
พอเปลี่ยนไปแล้วเหมือนคนละคนไปเลย
ใช่เปลี่ยนทรงผมแล้วก็เหมือนกันคนละคนไปเลยนะ
แปลกจังนะแค่เปลี่ยนทรงผมนี่ทำให้เราดูเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เพราะฉะนั้นรองอาจารย์ใหญ่แล้วก็เพื่อนของเราฝั่งนี้ปุ๊กปิ๊กเร็วเข้าเราจะต้องเปลี่ยนทรงผมให้กับเขา
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับรองอาจารย์ใหญ่
ผมอยากจะผมยาวมากเลยนะครับ
ผมยาวงั้นเหรอครับ
นี่ไงเปลี่ยนได้จริงด้วย
แล้วคนอื่นนะพี่ฝน
ไม่เป็นไรตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของพี่ฝนเองนะ
ของฉันขอเป็นผมยาวสวยๆหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะรับรองได้เลยว่าจะต้องออกมาดูสวยแล้วก็ดูดีแน่นอนเลยจ้า
ทรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เปลี่ยนสีผมด้วยไหมอ่ะ
ก็ดีนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆของเราน่าจะชื่นชอบทรงผมใหม่ๆกันแล้วล่ะ
บูบูบู
โบนายมาช่วยฉันหน่อยเร็วเข้า
เจ้าโบไปกินแตงโมอยู่คนเดียวนะ
<laughs> ดูท่าทางโบน่าจะเหนื่อยนะเนี่ยนี่ไงหัวหน้าของเราก็เปลี่ยนทรงผมเป็นผมยาวแล้วอย่างเท่เลยล่ะ
พอเปลี่ยนไปแล้วเหมือนคนละคนกันทั้งหมดเลย
ใช่จริงด้วยแบบนี้เราจะต้องถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยแล้วล่ะ
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
นี่ไงถ่ายรูปโอ้โห เพื่อนของเราทุกคนสวยๆแล้วก็หล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เป็นยังไงมั่งผอ.ดูดีสุดใช่ไหม
จานั่นนะชอบมากเลยขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ฉันว่าผมสั้นอย่างนี้ก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
ฉันชอบผมยาวมากเลยนะขอบใจมากเลยนะครับ
วันนี้นี่เป็นอะไรที่แปลกดีมากๆเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่น่ารักแล้วก็สวยหล่อกันทุกคนเลยแต่ว่า
ว่าไงอ่ะ
นอกจากจะเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วนะ
แล้วไงต่อ
พี่ฝนยังจองบ้านไว้ด้วย
จองบ้านที่ไหนวะ
มาเร็วเข้าพวกปิ๊กเราจะต้องไปรับบ้านใหม่กันด้วยล่ะ
นี่ถึงเวลาที่เราต้องไปรับบ้านใหม่กันแล้วเหรอ
ใช่เราจะต้องไปรับบ้านใหม่กันแล้ว
บูบูบู
พี่เขาบอกว่าให้ช่วยมาเปลี่ยนทรงผมให้กับเขาแล้วเขาจะให้บ้านใหม่กับพวกเราด้วยนะ
เปลี่ยนทรงผมแล้วได้บ้านใหม่
ใช่เปลี่ยนทรงผมแล้วได้บ้านใหม่ละ
แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
คือว่าบ้านใหม่ของพวกเราได้ไหมคะ
ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็
แล้วก็
เปลี่ยนทรงผมได้เลยค่ะ
ทรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ
โอ้โห อย่างเท่เลยเพราะฉะนั้นขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับที่เปลี่ยนทรงผมให้ผมใหม่
ว่าแต่บ้านใหม่อยู่แถวไหนกันล่ะเนี่ย
อยู่ข้างหน้าสำนักงานเทศบาลครับผม
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วพี่ฝนวิ่งไปไหน
หน้าสำนักงานอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ก็ข้างหน้านั่นไง
ข้างหน้าฝั่งไหนอ่ะ
ก็ข้างหน้าฝั่งข้างหน้าเราเดี๋ยวจะวนไปไหนเนี่ย
<laughs> หาไม่เจอ
นี่ข้างหลังแล้ว
ไม่ใช่แล้วเหรอมั้ง
ข้างหน้าสำนักงานเทศบาลก็เลี้ยวขวาข้างหน้าเลยพี่ฝน
เลี้ยวขวาเนี่ยเหรอ
นี่ไงทำไมมีตึกอะไรมาบังอยู่ด้วย
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีบ้านน่ะ
ต้องเลี้ยวขวาข้างหน้านี่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เจอเลย
หน้าโรงพยาบาลแล้วก็เจอเลยเหรอ
นี่ไงสำนักงานเทศบาลอยู่ทางขวามือเห็นเปล่า
อ๋อนี่ไงจริงด้วยมีบ้านใหม่ของจริงอ่ะ
แล้วนี่บ้านใหม่เลยเหรอ
ใช่บ้านหลังสีฟ้าอย่างแท้เลย
เป็นบ้านทรงโมเดิร์นเลยนะเนี่ย
ว้าวประตูอัตโนมัติ
ประตูอัตโนมัติทุกหลังเลยเหรอ
ใช่ประตูอัตโนมัติมีจักรยานหน้าบ้านด้วย
สีเขียว สีชมพู สีม่วงแล้วก็สีเหลือง
เหมาะกับพวกเรามากเลย
ทำไมสีคุ้นๆนะ
<laughs> ทางนี้ปุ๊กปิ๊กโบเร็วเข้า
ฉันก็อยู่นี่อยู่แล้วอ่ะ
นี่ไงเข้ามาในบ้าน มีอาหารรอพวกเราอยู่ด้วยแฮะ
ทำไมเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมอะไรอย่างนั้นเหรอ
ฉันรู้ว่าลืมอะไร
ลืมอะไร
ลืมคนที่กินแตงโมไง
โบไม่ได้ตามมาเหรอ
ก็แตงโมเขายังไม่หมดอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามโบมาก็ได้นะ
เดี๋ยวก็ตามมาเองแหละแตงโมหมดอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราสำรวจบ้านก่อนก็แล้วกันมีชั้นสองด้วยแฮะ
ออกแบบบ้านมาได้แบบสวยงามมากๆเลยนะ
ใช่สวยงามมากเลยมีระเบียงชั้นสอง มีห้องฝั่งตรงข้ามด้วยนี่นะ
มีหน้าต่างแบบยาวๆสวยมากเลยพี่ฝน
นี่มีห้องสีม่วงของลาพันเซลด้วย
ห้องนี้ฉันจอง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวห้องต่อไปก็จะต้องเป็นห้องของพี่ฝนเอง
ห้องเนี้ยเหรอ
ใช่นี่ไงมีอ่างน้ำหน้าห้องด้วยนะ
แบบนี้ก็ดีจังเลยนะ
ใช่วันนี้ดีจังเลยนะ บ้านหลังใหม่สวยจังเลย
พี่ฝนรีบไปตามโบ้เร็วเข้า
จริงด้วยเราจะต้องรีบไปตามโบแต่เดี๋ยวก่อนนั่นใครวิ่งอยู่ในบ้านเรานะ
ก็พี่เอกไงเล่า
พี่เอกเหรอ
ใช่แล้ว
จริงด้วยฉันจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ว่าแต่ว่าเปลี่ยนทรงผมกลับได้หรือยัง
<laughs> ก็น่าจะได้แล้วล่ะ